โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊อ้อยนะคะ เอ่อเจ๊อ้อยจะมา เล่าถึง หก สัญชาตินะคะ ฝรั่งนะคะที่ชอบผู้หญิงไทยมากที่สุด <laughs> ผู้หญิงไทยที่อยากมีแฟนฝรั่งฟังทางนี้นะคะ สัญชาติที่หนึ่งนะคะก็คือสหรัฐอเมริกาค่ะ ยู เอส เอ เขาจะชอบผู้ ผู้หญิงที่แบบว่าเออเป็นคนไทยอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเออคนไทยมันน่ารักดีนะอะไรประมาณเนี้ยเนาะ สองนะคะ ประเทศอังกฤษค่ะ อังกฤษนี่เขาก็ชอบนะคะ เขาชอบคนไทยค่ะ เพราะว่าคนไทยเนี่ยเป็นคนที่แบบว่านิสัยแบบน่ารักอะไรเงี้ยเนาะเขาชอบแบบว่าเออผู้หญิงไทยเนี่ยนะเขาแบบ ทำอะไรอะทำกับข้าวทำอะไรนิสัยมันอ่อนน้อมนะคะ ที่สามนะคะ ก็คือประเทศฟินแลนด์นะคะ คือฟินแลนด์เป็นประเทศที่แบบว่าสวยงาม นะคะคือเราก็ นั่งเรือนะคะ ถ้าใครอยากจะนั่งเรือสำราญนะคะ จากฟินแลนด์เอ่อมาที่เอ่อ เอ่อสวีเดนก็ได้นะคะ หรือเราจะนั่งจากสวีเดนไปฟินแลนด์ก็ได้ค่ะซึ่งเป็นอะไรที่มันสนุกมากนะคะ ต่อไปนะคะ สีนะคะ อ่าก็เป็นประเทศของ Japan ว้าว Japan นะคะ Japan นี่คนไทยก็ชอบไปเที่ยวอยู่แล้วใช่ไหมคะ ใกล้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 ที่นี่เองไม่ค่อยจะอันนี้เท่าไหร่ ไม่ค่อยไกลจาก ที่นี่เท่าไหร่นะคะ Japan นี่จะชอบผู้หญิงไทยค่ะ เพราะว่า คนไทยเราก็ชอบไปเที่ยวญี่ปุ่นกันใช่ไหมเพราะว่ามันไม่ไกลแล้วก็เราไม่ต้องไปใช้วีซ่าอะไรมากมายนะคะ ก็คือ คนญี่ปุ่นนี่เขาก็บอกเออคนไทยมันน่ารักนะอะไรเงี้ยเนาะคือ เออเป็นแม่บ้านแม่เรือนนิดนึง นะคะสัญชาติสุดท้ายนะคะที่ ฝรั่งนะคะ ที่ชอบคนไทย มากๆเช่นกันนะคะ นั่นก็คือคนออสเตรเลียค่ะออสเตรเลียนี่ก็จะชอบคนไทยนะคะ คนไทยเป็นนิสัยที่แบบว่าเออ nice <laughs> ฝรั่งเขาเรียก <laughs> nice girl <laughs> beautiful girl อะไรประมาณนี้ก็คือเรียบร้อยเนาะ อ่าเป็นว่าถ้าใครอยากจะได้แฟนฝรั่งนะคะ ฟังทางนี้นะคะ ต้องแบบ เอ่อ speak English ใส่เขานะคะ a little bit ไม่ต้องมากนะ ไม่ต้องเยอะ <laughs> เยอะเดี๋ยว เดี๋ยวเขาจะเกลียดเอา เพราะว่าฝรั่งไม่ค่อยชอบให้เราพูดเยอะเนาะ เดี๋ยวเราจะเถียงเขา <laughs> อะไรประมาณนี้ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะจะมาเล่าให้ฟังอีกนะคะว่าใครอยากจะมีแฟนฝรั่งบ้างฟังทางนี้นะคะ สวัสดีค่ะ